कितना रोटी है? तीन दो เราพากันมาที่สถานีรถไฟนะคะ เพื่อจะไปส่งน้องซิมรันที่โรงเรียนที่ราชาสถาน แต่ว่าข่าวร้ายรถไฟเลทนะคะ จะดีเลย์ประมาณเกือบหกชั่วโมง เราก็เลยต้องมานั่งรอกันตรงนี้ค่ะ เขามีห้องรับรองสำหรับคนที่มานั่งรอรถไฟนานๆนะคะ คือรถไฟดีเลย์อย่างเงี้ย ติดแอร์เย็นฉ่ำสบาย ถ้าไม่มีคนนั่งจะนอนก็ได้ จากที่ต้องขึ้นสามทุ่มกลายเป็นตีสาม ถึงจะได้ขึ้นนะคะ แล้วก็รถไฟจะใช้เวลาประมาณ สิบแปด ชั่วโมง กว่าจะถึงจุดหมายปลายทางที่ชัยปุระนะคะเราก็กะว่าตู้เราอยู่ตรง แต่น่าจะอยู่ฝั่งนี้ แต่พอเอาจริงๆ ตู้ของเราอยู่เกือบท้ายเลย วิ่งกับวิ่ง เขาเรียกอะไรอะ ต้องเดินไปท้ายขบวนอีก วิธีเอาตัวรอดก็คือ ไม่ต้องเดินไปขึ้นตู้ของเราก็ได้นะคะ ขึ้นตู้ไหนก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราเดินทะลุตู้เอาไม่มีปัญหา มันก็จะติดขัดนิดหน่อย เพราะว่าคนเขากำลังขึ้นเนี่ย เวลาเราเดินจะเดินผ่านมันก็ผ่านไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าเขากำลังจัดของอยู่ ก็ต้องรอนิดนึง แต่มันปลอดภัย มันไม่ ไม่มีรายการต้องวิ่งตามรถไฟเหมือนในหนัง มันได้ขึ้นแน่นอนนี่เห็นจอดนะคะ นี่คือครึ่งหนึ่งนะคะนี่แค่ครึ่งเดียวของขบวน ยังมีอีก อันนี้เรายืนรอขบวนของเรานะคะ อันนี้ของชาวบ้านเขา สถานีรถไฟเป็นอะไรที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ไม่เคยมีว่าง ไม่เคยมาสถานีรถไฟอินเดียแล้วมันจะแบบ เออ เวลานี้ไม่ค่อยมีลูกค้าไม่ค่อยมีผู้โดยสารมารอรถไฟไม่มี เต็มตลอด ทีนี้ก็มาดูข้าวบนรถไฟนะคะ เวลาตั้ง สิบแปด ชั่วโมงเนี่ย ไม่กิน ก็จะหิวตายนะคะ เราก็ต้องซื้อข้าวบนรถไฟกิน รถไฟขบวนนี้ไม่ได้มีอาหารให้นะคะ ต้องซื้อเอง ถาดนี้ขาย หนึ่งร้อยสามสิบ รูปีค่ะ ประมาณ ห้าสิบ กว่าบาท ก็จะมีข้าวให้ มีโรตี ที่เห็นเป็นกระดาษฟอยล์นะคะ คือโรตี สองแผ่น กับข้าวสองอย่าง แกงถั่ว แกงดานนะคะ แล้วก็มีอาจาดคือปิกเกิล มาให้ถุงหนึ่ง ซองหนึ่ง แค่นี้ค่ะ ไม่เหมือนราชธานี ถ้าเราใช้
มีข้าว
เอ่อ รถไฟ
แล้วก็มีโรตีให้สองแผ่นนี่คือโรตี
ขบวนที่ชื่อราชธานีเอ็กเพรสอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะมีอาหารให้พร้อม แต่ก็ไม่ฟรีหรอกค่ะ รวมอยู่ในค่าตั๋วแล้วคือค่าตั๋วแพง
ดา กับข้าวสองอัน แล้วก็อาจารย์
แต่รถไฟอื่นๆเนี่ย ถึงไม่รวมค่าอาหารไปในตั๋ว เขาก็จะมีอาหารไว้บริการอยู่แล้ว
กินโรตี
ก็ซื้อเอาต่างหากนะคะ ส่วนใครจะห่อไปกินก็ได้
ตีนดู แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ตอนช่วงโควิดเขาก็งด อาหารไปนะคะ พอหมดโควิดแล้วเขาก็กลับมาขายต่อ
ลงเถอะไหมน่ะ
รถตู้ที่เรานั่งนี้เป็น ทู เอ ซี นะคะ ก็คือ เป็นสองชั้น ชั้นบนกับชั้นล่างเท่านั้น
แซมจิ
รถแบบนี้
หนู
ตู้แบบนี้ไม่ชอบมาก
หนูนั่งตรงนี้หนูนั่งตรงนี้
เพราะว่ามันไม่มีปัญหาเรื่อง
อ่าเบโถอะไร
ชั้นตรงกลางก็คือส่วนใหญ่ที่เขาชอบใช้กันจะมักจะใช้ ทรี เอ ซี ก็คือสามชั้น มันมีปัญหา เวลา ยังไม่นอนอะนะ คนก็จะนั่ง แต่คนมันจะนั่งจะนอนไม่พร้อมกันไง อีกคนจะนอนข้างล่างก็บอกฉันจะนอนแล้วไป
อืม
เพราะว่าเวลาเราวางชั้นสำหรับนอน กลางชั้นสำหรับนอนขึ้นมาแล้วนะคะ มันจะนั่งไม่ได้เลย ต้องนอนอย่างเดียว น้องๆ enjoy นะคะ คาน่า enjoy หรือหิวก็ไม่รู้นะ
อร่อยป่ะ
กินไปงั้นแหละ เพราะว่าชิมแล้ว
กินเงียบไม่บอกเลย
ไม่อร่อย ดูซิมรันทำหน้าดิเขาเรียกอะไรอ่ะ
แซมกินยัง
กินกันตายใช่ป่ะ กินเพื่ออยู่จริงๆ หาความอร่อยไม่มีเลย
ดมอยู่นั่นแหละ อันนี้มีอันนี้มีบุญญาอันนี้ไม่มี
รถไฟขบวนนี้ชื่ออนัญญาเอ็กซ์เพรสนะคะ วิ่งระหว่าง กัลกัตตาถึงอุดัยปู แต่ที่เราขึ้นมาเนี่ยขึ้นจากพัฒนามาเจปูเท่านั้น เราไม่ไปถึงอุดัยปูนะคะ ช้าเพราะว่าขัดข้อง
อร่อยไหมแซม
ทางเทคนิค
กินได้
ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่ในพักหลังๆ แม่หญิงอยู่มาสิบกว่าปีก็เพิ่งเคยเจอครั้งนี้แหละที่รถไฟเลท ปกติก็ตรงเวลาดี ถ่ายพ่อมั่ง รับรองพ่อต้องบอกแม่อร่อยงานนี้ เพราะเราชิมกันแล้วแล้วว่าแม่อร่อย กินไปงั้นแหละ ถ้าไม่สั่งบนรถไฟกินแล้วจะไปซื้อที่ไหนกินเนาะ เป็นความจำเป็น แล้วถ้าไม่อร่อยนะพ่อเขาจะบ่นมาก เขาจะพูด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  เดี๋ยวพอลงจากรถไฟแล้วนะคะ จะพาไปดูโรงแรมค่ะ อยากนำเสนอมาก แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ